กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะต้องมาทำดินยังไงทำดินให้ดีได้ภายใน 3 วัน 7 วัน 15 วันนะคะ ซึ่ง ปัญหาของเกษตรกรเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือมือใหม่ที่เราจะต้องเผชิญกับปัญหาของดินนะคะดินที่มีโครงสร้างต่างๆ นานา อาจจะเป็นดินเหนียวดินทรายดินลูกรังหรือดินที่นะคะไม่เหมาะกับการเพาะปลูกเลย เวลาเราปลูกอะไรไปก็แล้วแต่หรือปลูกอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่สามารถที่จะ เจริญเติบโตได้นะคะ หรือว่าดินไม่เหมาะเลยอย่างเงี้ยก็โทรมาปรึกษาน้ำอ้อยได้นะคะที่ 0956878444 นะคะน้ำอ้อยก็จะออกมาให้ความรู้ด้วย แล้วก็ ในขณะเดียวกันเนี่ยน้ำอ้อยก็ทำ by product นะคะเกี่ยวกับเรื่องของ การที่จะทำกายภาพของดินเนี่ยค่ะให้เหมาะแก่การเพาะปลูกได้ในระยะเวลาที่short time เลย 3 วัน 7 วัน 15 วัน 10 15 วันเหล่านี้คือพืชสามารถที่จะ พอใส่แล้วปุ๊บใส่น้ำอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปลูกพืชได้เลย แล้วพืชสามารถที่จะเอาไปกินได้เลย ดูดซึมแล้วเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ ในยุคนี้นะคะเป็นยุคที่มันรอไม่ได้อะค่ะเราจะไปโอ้โหนั่งทำปุ๋ยหมักเป็นทีนึงก็แบบเป็นปุ๋ยหมักกองปุ๋ยหมักอะไรกว่าเราจะถึงจุดหมายปลายทางก็มัวแต่มานั่งทำน้ำหมัก <laughs> หรือมาทำปุ๋ยหมักนะคะ เราก็เบี่ยงเบนโฟกัสไป เพราะฉะนั้นถ้าหน้าที่ตรงนี้ สามารถที่จะมอบหมายให้น้ำอ้อยได้เลยค่ะ แล้วก็โทรมาเลยค่ะ แล้วก็ถ้าสนใจก็โทรมาเลย โทรมาถามเลยนะคะมันดินว่าเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะ1 2 3 4 5เราต้องการที่จะปลูกอะไร แต่ว่าดินเราไม่เหมาะเลย แล้วจะต้องปรับปรุงดินแบบไหนนะคะ ก็น้ำอ้อยก็จะออกมาให้คำ ปรึกษาด้วยนะคะ แล้วเราก็ทำ Product ตรงนี้น้ำอ้อยก็ผลิตเองนะคะ ก็คือ เรา ทำภายใต้วิสาหกิจชุมชนนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ย มันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะ เป็นวงจรให้แก่การปรับสมดุลของธรรมชาติในทางลัดนั่นเอง ถ้าถามว่าเรากว่าเราจะได้สมดุลทางธรรมชาติมาให้สมบูรณ์ได้นะคะบางทีเราต้องใช้เวลาเป็นปีๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่สำหรับตัวน้ำอ้อยเองหรือ ในแบรนด์ที่เราทำภายใต้แบรนด์เราเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้ ระยะเวลาตรงนั้นหดระยะเวลาสั้นลงนะคะ ก็คือเราทำให้ ดินเนี่ยตอบรับได้ดีได้เร็ว แล้วก็สามารถที่จะเพาะปลูกได้เลย แล้วก็ตรงนี้วัดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลยว่ามันเจริญเติบโตได้เร็วมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไม้พันธุ์หายากค่ะไม้ป่าตอนนี้คนก็หันมาปลูกป่ากันเยอะมากเลย แล้วก็ปลูกไม้พันธุ์ที่นิยมกันในประเทศและต่างประเทศที่เป็นไม้ยืนต้นนะคะ เป็นไม้ที่ราคาค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ปลูกก็จะสามารถทำให้เจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะเพราะว่าดินดีว่าจะโฟกัสในเรื่องของดินนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำดินดีแล้วทุกอย่างดีหมดทุกอย่างเลยค่ะ แล้วสิ่งที่สำคัญเราต้องการให้เกษตรกรนะคะหันมาให้ความสำคัญกับดินก่อน ถ้าดินดีแล้วท่านแทบไม่ต้องใช้อะไรในการที่จะต้องไป ไปดูแลอะไรมันมากมายค่ะยาฆ่าแมลงก็ไม่ต้องยาบำรุงฮอร์โมนนู่นนี่นั่นก็ไม่ต้องเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเมื่อทำไปเนี่ยลักษณะของการส่งต่อให้เราส่งต่อให้ในลักษณะที่ NPK ค่อนข้างครบแต่ตอนนี้มันก็เอาเข้าแลบอยู่นะคะก็เราทำสำเร็จไปแล้วซึ่งแลบเนี่ยตามมาทีหลังนะคะเพราะว่าเราทำเนี่ยเราแค่3วัน7วัน15วันวัดผลได้เนี่ย คนก็จะมาถามว่า N เท่าไหร่ P เท่าไหร่ K เท่าไหร่บางทีเราบอกไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่า เราทำกับวัตถุดิบธรรมชาตินะคะเพราะนั้นเนี่ย การขึ้นลงของเขาแต่ก็บางคนก็บอกโดยคะเนก็ได้คุณอ้อยโดยเราก็จะคะเนเองก็ไม่ได้ค่ะตอนนี้น้องอ้อยก็ส่งเข้าแลบแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอแลบเขาว่ามาแล้วมันก็จะได้เอามาแจกแจงให้ฟังก็ในปีนี้ค่ะ พุทธศักราช 2546 ก่อนปี 2021 นะคะก็หวังว่าทุกคนจะ มีกำลังใจนะคะน้องอ้อยก็ ที่จริงแล้วเราต้อง เขาเรียกอะไรเราต้องให้กำลังใจตัวเองนะคะเราต้องให้กำลังใจตัวเองแต่สิ่งที่สำคัญนะว่าบางทีถ้าช่วงที่เราหดหู่หรือเราท้อแท้ เราจะต้องหันกลับมามองก่อนว่าเราปัญหาที่อยู่ข้างหน้าเราอะค่ะมันจะหนักหนาสาหัสอะไรก็แล้วแต่เมื่อคิดว่าถ้าเราไม่มองปัญหาก่อนเรายังไม่ต้องมองปัญหานะคะเราก้มมองก่อนว่าเฮ้ย เราชอบอะไร แล้วเรา ชอบอะไรเราชอบทำอะไรแล้วก็สิ่งเหล่านี้มันจะ เราไม่ต้องว่าแปลงเป็นเงินก่อนเรามองว่าเราชอบไหมเพราะเราชอบแล้วปุ๊บเนี่ยเวลาเราทำในสิ่งที่เราชอบอะค่ะเราสามารถที่จะมาแปลงเป็นมูลค่าได้บางทีในท่ามกลางวิกฤตเนี่ยมันมีโอกาส ทำให้คนมากมายได้เกิดก็มีนะคะบางคนที่แบบ อย่างกับน้อยคุยในเรื่องของเซลล์บางคนก็บอกอู้มันขายยากอะพี่มันขายไม่ได้เลยเศรษฐกิจบ้านเมืองแบบนี้คนไม่มีกำลังซื้อแต่เปล่าเลยค่ะน้อยซื้อเครื่องกรองน้ำนะคะ น้อยถามเซลล์ที่เขาขายเครื่องกรองน้ำบอกพี่แปลกมากเลยตอนที่ไม่มีวิกฤตที่ผมขายยากมากเลยแต่พอมาวิกฤตเนี้ยผมขายเครื่องนี่ง่ายมากเลยนะคะใครบอกอุ้ยมาพอดีต้องการพอดีอยากได้พอดีอะไรอย่างเงี้ยบางทีบางคนไม่รับก็มีเอ้ยกลัวไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีผลที่สุดมาถ้าพูดถึงว่าเฮ้ยเขาไม่ต้องออกไปไหนแล้วเขาต้องไปซื้อน้ำกินใช่ไหมเราถ้าเรามีน้ำที่แบบว่าเราใช้เครื่องกรองน้ำของเราแล้วเราสามารถที่จะกินในบ้านเราได้เลยเราไม่ต้องเสียตังค์เสียทีเดียวไป น้ำเราก็สะอาดด้วยโอ้เขาก็ได้ขายละเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วทุกคนอยู่บ้านเขาบอกข้อสำคัญคือเซลล์ไปอยู่ที่ไหนตอนนี้ทุกคนอยู่บ้าน <laughs> บางคนไม่รับก็มีแต่บางคนก็โอเคก็คือปล่อยหุยอ๋อพอดีอยากได้พอดีก็แล้วแต่แต่ว่าโดยรวมแล้วทุกคนอยู่บ้านนะคะส่วนใหญ่ว่าอยากจะให้กำลังใจทุกคนว่า เรา เมื่อเรามองว่า มันเป็นไปตามกาลเวลาของมัน มันเป็นไปตามกระแสหรือเป็นไปตามวาระของโลกของอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นถ้าเราไหลไปตามกระแสเราบางคนเนี่ยแบบติดหนี้ติดสินมีสินหนี้สินเยอะแยะมากมายมันก็ไม่ใช่เราคนเดียวไหมคะเราก็เป็นกันหมดเลยแล้วมันไม่ใช่เป็นแค่ประเทศเราด้วย <laughs> มันเป็นทั่วโลก ไม่ว่าจะโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าเป็น เศรษฐกิจตัวเลขหรือเศรษฐกิจเกี่ยวกับเรื่องของเงินมันก็อัตหิอัตโนนาโถส่วนหนึ่งเราต้องช่วยเหลือตัวเราเองด้วยนะคะเราจะไปหวังจากรัฐบาลไปหลังจากนายกไปหวังจากใครคนนั้นคนนี้แล้วเอาโทษไปโยนให้เขาเนี่ยมันก็ ไม่ถูกไปสมดทีเดียวนะคะเดี๋ยวไม่เกี่ยวกับการเมือง <laughs> เดี๋ยวเลาะไปเดี๋ยวเป็นเรื่อง <laughs> ก็คือ ที่จริงแล้วน้อยว่าเราต้องหันกลับ มาอยู่กับตัวเองอะเพราะว่าในยุคนี้อาจจะเป็นยุคที่ทดสอบแล้วนะคะว่าเราอะ จะผ่านพ้นในชีวิตอะไรยังไงเราไป ก็แล้วแต่เนี่ยเราอยู่ที่ว่าใครตีโจทย์ยังไงในวิกฤตมันย่อมเกิดโอกาสเสมอมันมีคนตายแล้วก็มีคนเกิดมีคนตายแล้วมีคนเกิดนะคะเพราะนั้นเนี่ย สัจธรรมพวกนี้มันอยู่มาตลอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน้อยก็อยากจะให้กำลังใจนะคะกับคนที่ถ้าเขียนว่าบอกว่าเฮ้ยตกงานแล้วไม่มีงานทำแล้วเราก็ต้องมาก้มมองค่ะบางคนอยู่ในคอนโดลูกค้าของน้อยอยู่ในคอนโดนะแล้วก็เอาของน้อยไปขายก็ขายใน Shopee ก็มีก็เขาก็มีรายได้แล้วเขาก็ทำในสิ่งที่เขาชอบนะคะอย่าง ถามว่าอย่างเงี้ยค่ะทำไอ้ตัวเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้เห็นไหมคะ ก็ อะไรก็ขายได้เพราะคิดว่าถ้าคนที่แบบเขายังมีกำลังซื้ออยู่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ออกมาให้เราเห็นแต่ว่าเงินก็อยู่ในกระเป๋าของแต่ละคนอยู่ที่ว่าเราโฟกัสว่าเราตอบรับปัญหาหรือตอบรับความอยากได้ความจำเป็นของแต่ละคนหรือปัญหาของแต่ละคนได้ยังไงบ้างเพราะว่าในส่วนตัวของน้ำอ้อยเองเนี่ย ในสิ่งที่น้ำอ้อยมีเนี่ยทุกคนก็ถามว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนหนึ่งนะว่าต้องกราบเรียนไว้ก่อนว่าของน้ำอ้อย มันเป็นสินค้าที่จำเป็นนะคะต่อพืชจำเป็นต่อดินเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเรายังต้องกินต้องใช้เพราะนั้นว่าทำอยู่ในกลุ่มของสิ่งที่พืชและดินต้องการอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าถ้าเขาไม่ใส่ก็ได้ไหมก็ได้แต่ถ้าเกิดถ้าเขาไม่ใส่ดินของเขาก็ไม่ดีสักทีเขาบางคนเกษตรกรบางคนเนี่ยค่ะด้วยความไม่รู้เนี่ยก็จะวิ่งแบบ หาทุกอย่างเลยพอมากดเครื่องคิดเลขโอ้โหเงินไม่เหลือเลยท่านผู้ชมก็ เราต้องศึกษาค่ะว่าก็บอกว่าถ้าถามว่าทำเกษตรแล้วเป็นยังไงบ้างทำเกษตรแล้วรวยนะคะถ้ายุคนี้ อย่าบอกว่าเฮ้ยทำเกษตรแล้วยากจนไม่ค่ะ กลุ่มของลูกค้าของน้ำอ้อยเนี่ยน้ำอ้อยจะบอกเลยว่าตราบใดที่ยังมีคนกินนะคะยังมีคนกินอยู่ยังมีคนที่จะต้องทานอาหารอยู่ เราไม่มีวันตาย ถ้าใครก็ตามที่ตกงานหรือว่าเจอวิกฤตอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างมันแก้ได้นะคะน้ำอ้อยขอให้กำลังใจอย่าไปจมอยู่กับปัญหาเยอะค่ะ พยายามถอนตัวเองออกมาให้ได้ อย่างบางทีถ้าเราเครียดปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยก็เข้าไปดูไม่เคยปกติไม่เคยใช้ TikTok เลย ยังไม่รู้เลยเอ้ยคนนั้นก็พูดถึง TikTok TikTok คนสำคัญหลายๆ คนที่เป็นผู้ใหญ่เลยเข้าไปอยู่ใน TikTok เยอะมากเลยค่ะ ให้ความรู้ให้การแชร์ให้อะไร TikTok น้ำอ้อยก็เลยแบบไปดู เอ้ย แบบ เราต้องเปิดโลกกว้างนะคะ แล้วเราก็ต้องเข้าใจว่า อ๋อ ก็คือ TikTok เขาก็จะแบบมีเวลาอันสั้น 1 นาทีถึง 3 นาที คุณต้องพูดให้รู้เรื่องหรือคุณจะ present อะไรออกไปน้ำอ้อยนับถืออยู่อย่างหนึ่งเด็กบางคนเนี่ยไม่พูดอะไรเลยค่ะ มาสอนเต้นท่าเล็กๆน้อยๆซึ่งเป็นท่าออกกำลังกายว่าคิดว่าโอ้โหคือเขายังอยากเขายังมีหัวใจของการให้อะเรารู้เลยแล้วเขาเป็นเด็กต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยเป็นเด็กต่างชาติ พอมาทำแล้วปุ๊บเดี๋ยวหูแบบน่ารักมากก็ เรามองเอ้ยบางคนก็เต้นท่าตลกตลกบางคนก็เต้นน่ารักบางคนก็เต้นท่าสวยงามบางคนก็เป็นคนสวยจริงๆเงี้ยค่ะบางคนก็แบบ ไม่สวยแต่ก็น่ารักดี บางคนก็ออกมาให้ความรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำอ้อยอยากให้ถ้าเราหมกมุ่นนะคะ เป็นผู้สูงอายุก็ดีหรือว่าเป็นคนที่แบบในวัยที่อาจจะตกอยู่ในความทุกข์ไม่ว่าจะความทุกข์นั้นจะเป็นความทุกข์อะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันทำร้ายเราอะค่ะ เราต้องพาตัวเองออกไปสู่ passion ใหม่ๆ บ้าง เปิดโลกกว้างบ้าง บางทีบางสิ่งบางอย่างนะว่าแบบอายุป่านนี้แล้วเนี่ยค่ะ บางทีเราก็อยากจะแบบ new together บ้างก็คือแบบ ออกกำลังกายแล้วก็ใช้ชีวิตนะคะบางทีก็ใช้ชีวิตเพราะว่าไหนๆเราปัญหาเนี่ยมันต้องผ่านไปได้อยู่แล้วค่ะว่าไม่อยากให้ใครมานั่งเครียดแล้วก็ถ้าเราเครียดมากเราก็ปล่อยตัวเองให้ฟรีไปกับเรื่องธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติอยู่กับคนที่คิดบวก อยู่กับคนที่พูดบวก อย่างสมมติถ้าน้ำอ้อยคุยเนี่ย หลายท่านเลย บางคนออกจากงานมาปลูกแค่มะเขือเทศสีดาอย่างเงี้ยค่ะ ก็รวยได้อะก็มีเงินได้รายได้ได้ไม่ต้องไปทำงานเลยเขาก็ลาออกมาจากที่ทำงานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะช้าจะเร็วเราก็คิดซะว่าเราเกษียณก่อนแล้วกันค่ะเราก็ต้องขอบคุณเขามีที่แค่หนึ่งงานเล็กนิดหน่อย เราก็สามารถที่จะปลูกอะไรได้ ถ้าตราบใดที่ยังมีคนกินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้ช่องทางการโพสต์ขายมีเยอะแยะ ถ้าเราขายไม่เป็นเราก็ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ค่ะ เราก็เขียนแค่เบอร์โทรเขียนแบรนด์เรา แล้วก็ present ผักของเราไม่ต้องเห็นหน้าเราก็ได้ถ้าเราอายใช่ไหมคะก็ present พระเอกนางเอกเราก็เป็นผักนั่นแหละนะคะเผื่อน้ำอ้อยพูดไปแล้วมีคนทำได้ เพราะว่าบางคนเนี่ยโอ้แบบหาเงินมาทั้งชีวิตเลย เป็นอายุไม่มากเนี่ยมาฟังน้ำอ้อยพูด พี่หนูตัดสินใจหนูมีเงินอยู่ก้อนหนูไปซื้อที่เลยแล้วปลูกสมุนไพรหนูคิดว่าหนูคงพูดคิดถูก ตอนนี้น่าจะคิดถูกค่ะ เพราะว่า คนหันกลับมา ใช้ความเป็น nature มากขึ้นเข้าสู่ธรรมชาติมากขึ้นใช้ชีวิตแบบธรรมชาติมากขึ้นนะคะคนแบบถามเลยบางทีถ้าว่าแบบเคยไปออกงานที่กรุงเทพใช่ไหมคะก็จะเป็นพวกอาหารแปรรูปอะไรเงี้ยก็หรือพวกน้ำมะม่วงแปรรูปอะไรเงี้ยคนก็จะถามว่าน้ำมะม่วงเนี้ยมีน้ำตาลไหมบอกพี่อันนี้มีเป็นแบบ nature เลยไม่มีน้ำตาลเลยนะคะแล้วก็คือรสชาติของเขา pure ๆเลยเป็น nature เลยกับอีกอันนึงเนี่ยน้ำตาล 5% เขาบอกเอ๊ะน้ำตาลไม่เอาเลยเขาพอเขาลองชิมทั้งสองตัวให้ชิมทั้งสองตัวเพราะเป็นงานวิจัยเราไม่ได้ไปขายนะคะเป็นงานวิจัยปรากฏว่าเฮ้ยอันเนี้ยคุณอร่อยมากเลยหนูอะไรเงี้ยถ้าทำแล้วช่วยเอามาขายนะแล้วจะแย่งซื้องานเราอ่ะซึ่งเป็นงานวิจัยที่เราเอาไปออกงานให้ด็อกเตอร์อย่างเงี้ยค่ะที่มทรนะเขาจะเก่งเรื่อง food science ปรากฏว่าจะซื้อไม่ได้พี่มันเป็นงานวิจัยค่ะที่เขาให้มาชิมแล้วก็ทำสถิติอะไรเงี้ย ก็ปรากฏว่างานประเภท nature นะคะคือแบบเราไม่ต้องไปซื้อน้ำตาลมาทำด้วยซ้ำไปบางทีบางสิ่งบางอย่างเหมือนว่าอยู่ในดงเนี่ยอันนี้เป็นโดมของน้ำอ้อยที่น้ำอ้อยทำขึ้นมาเพราะน้ำอ้อยแพ้อากาศนะคะตอนนี้ก็ต้องระวังนะคะเพราะอากาศมันสะบัดเร็วมากน้ำอ้อยจะหายใจได้เฉพาะในโดมของน้ำอ้อยเนี่ยข้างนอกนี่ก็จะมีฝุ่นมีควันเยอะแล้วก็หนาวด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอน้ำอ้อยปลูกจิงจุยฉายจิงจุยฉายของน้ำอ้อยเนี่ยสามารถรับประทานได้แล้วว่าก็จะมาคั้นสดทานเพราะฉะนั้นเนี่ย เรามองว่าเรามีอะไรอยู่เป็นนั่นแหละค่ะต้นทุนที่ดีของเราเราอย่าไปคิดว่า ไอ้ทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้มันทำไม่ได้เรายังไม่ทันทำเลยค่ะเราต้องมาตกตะกอนดูก่อนเรามีอะไรบ้างแล้วเราก็ ตั้งใจโฟกัสก่อนว่าเฮ้ยตอนนี้เราเอาความเครียดทั้งหมดอะค่ะอาจจะไปดูใน TikTok อาจจะไปดูในคนนั้นทำอย่างนั้นอย่างนี้หัดแบบลืมเรื่องของเราไปบ้างแล้วหัวเราะแล้วอินกับสิ่งที่เรามองแล้วเราต้องมองบวกค่ะไม่ใช่แบบหมั่นไส้อุ้ยไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะคะเราต้องมองทุกอย่างเป็นบวกนะคะก็คือแบบอุ้ยน่ารักจังเลยแบบอุ้ยดีจังเลยเขาอุตส่าห์มาให้มาแบ่งปันคนนี้เหรอเขาต้องการ present อ๋อเขาต้องการ present ความสวยของเขาบางคนก็อาจจะแบบว่ากดดันมาจากไหนมาด่าก็มีแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าอ๋อเขาโดนมาแบบนี้เขาก็ต้องแสดงออกแบบนี้ให้อภัยเขานะคะเพราะว่าในช่วงอารมณ์นั้นทุกคนมันก็จะมีบ้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย น้อยก็แนะนะคะว่าขอให้ทุกคนน่ะกลับมาโฟกัสตัวเองเหมือนกับที่น้ำอ้อยทำเรื่องดินน้ำอ้อยก็ไม่คิดสักนิดเลยว่าณวันหนึ่งน้ำอ้อยจะมีชื่อเสียงแล้วก็สามารถช่วยแก้ปัญหาให้กับ หลายคนได้ในเรื่องของดินเพราะฉะนั้นในปีนี้น้ำอ้อยอาจจะพูดนี่ไม่ตรงโฟกัสกับเรื่องของดินเท่าไหร่แต่ว่าน้ำอ้อยบอกแค่ว่าน้ำอ้อยสามารถเปลี่ยนดินให้ท่านผู้ชมหรือเกษตรกรได้ภายใน3วัน7วัน15วันนั่นแหละค่ะก็คือ เราเป็นสิ่งที่เป็นทางลัดแล้วเป็นนวัตกรรมใหม่จริงๆในภาคพื้นที่น้ำอ้อยทำได้แล้วก็น่าดีใจที่ท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านที่เล็งเห็นแล้วก็อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์งานน้ำอ้อยน้ำอ้อยก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ได้ติดต่อมาหรือว่า พยายามจะยื่นมือมาช่วย แต่ในสถานการณ์แบบนี้บางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราเจ็บไปเราเจ็บคนเดียว แต่ถ้าเกิดเราพาคนอื่นมาเจ็บด้วยนี่มันยุ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่จริงแล้วเรา ในพลังงานของเราเราต้องคิดบวกมหาศาลมากทีนี้ถ้าน้ำอ้อยตกตะกอนได้นะคะน้ำอ้อยก็จะพยายามมาแบ่งปัน แล้วก็พยายามจะทำในสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อให้เราตอนนี้สังคมต้องการคนดีอะค่ะ ดีเสร็จแล้วก็ต้องเร็วด้วยนะคะ ช่วยเหลือเกษตรกรในระยะเวลาที่รวดเร็วนะคะ เพราะว่าเราแก้ปัญหาในดิน พืชนะคะ แล้วก็โรคแมลงได้ เพราะฉะนั้นต่อไปเนี้ยคือก็ต้องฝาก Mr.Humus ของน้ำอ้อยไว้ด้วยนะคะใครติด ยังไงก็มากด subscribe ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็โทรมาที่ 0 0 9 5 6 8 7 8 4 4 4 ก็จะเจอน้ำอ้อยนะคะ ถ้าไม่ทันก็ไปดูใน part กลับมาดูใหม่ 0956878444 วันนี้วันน้ำอ้อยกราบลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ